เอาละครับนักศึกษานะชั่วโมงนี้นะครับมันมีทีวีของ โรงเรียนหลายโรงเรียนเลยนะครับเนี่ยนะพอดีเขามาให้ซ่อมนะครับ มหาวิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชรเขานะฮะ ไปออกหน่วยพวกอะไรมาเนี่ยเราให้มาซ่อมตามสถาน ให้ เอาทีวีที่ที่เสียเนี่ยมาซ่อมเลย อ่าก็ได้มาหลายโรงเรียนเลยนะครับอันนี้ ดูนะครับที่เขียนไว้เนี่ยมีหลายเครื่องเลยติดบ้างไม่ติดบ้าง เดี๋ยวต้องมาเช็คอีกตัวเรามาเช็คอีกอีกครั้งหนึ่งเช็คทีละตัวละตัว นี้นะฮะ มีหลายยี่ห้อนะประมาณสิบสิบห้าตัว เต็มไปหมดเลยเนี่ย เราจะให้เด็กนะช่วยซ่อมนะครับ คอยคุมคุมดีๆ นี่นะฮะ จอหลากหลายนิ้ว มันอีกชุดหนึ่ง มีทั้งจอเล็กจอใหญ่ สำหรับจอ แอล อี ดี เนาะ ตามโรงเรียนนะฮะเกี่ยวกับพวกดาวเทียมพวกนี้ เดี๋ยวเรามาซ่อมดูนะครับ นี่นะฮะ ค่อยซ่อมหน่อย มีหลากหลายยี่ห้อ อ่านะครับนักศึกษานะครับชั่วโมงนี้เดี๋ยวเราจะมาซ่อมนะทีวีนะฮะ มายี่ห้อพานาโซนิก เป็นของโรงเรียน ก็มาให้ซ่อมดูนะฮะ เรามาดูที่มันเป็นอาการเป็นแบบไหนนะฮะ อ่าน่าสามสองนิ้วมั้งประมาณสามสองนิ้ว นะอ่ะเดี๋ยวมาลองดูดิ โอเคนักศึกษานะครับตอนนี้นะครูก็ได้แกะออกมาแล้วนะครับแปะรับเป่าฝุ่นละ อ่า จอ Panasonic นะครับเรามาดูว่าอาการเป็นแบบไหนนะครับ อันนี้มันมีมาอยู่สองเครื่องนะครับมีพอดีโชคดีมี มีเครื่องรอง Panasonic นี่นะฮะของโรงเรียนเดียวกันแหละ อ่าตอนนี้อ่ามันมีสองเครื่องนะครับตอนนี้ยังไม่ได้เปิดลองเนาะ อ่ามีเครื่องนึงอีกเครื่องหนึ่งนะครับ พอดีมีอะไรลอง ก็ได้แกะมาแล้วนะครับนะฮะ นี่ก็บอร์ดเหมือนกันเลย อ่ามีอะไรลองก็ดีหน่อยเช็คง่าย นี่นะฮะบอร์ดเหมือนกันเลย อ่ารุ่นเดียวกัน ตอนนี้เราก็มาดูนะครับอ่านี่เป็นจอ แอล อี ดี แอล อี ดี สามสิบสองนิ้วนะครับ อ่ามาดูหลักการทำงานของมันนะครับหลักการทำงานเครื่องรับโทรทัศน์นะฮะ แอล อี ดี ก็ไม่ยากนะครับเคยสอนใน YouTube แล้วนะ นี่จะเป็นแหล่งจ่ายไฟนะครับอ่านี่คือเป็นแหล่งจ่ายไฟทั้งหมดนะฮะ แหล่งจ่ายไฟทั้งหมดนี่เป็นชุด control นะฮะนะชุด control ควบคุมนะฮะบอร์ด แอล อี ดี นี่ชุดนี้เป็นชุดสแกนนะครับสแกน ตัวล่างเลยติดกับติดกับจอเลยนะครับนะส่วนมากเสียบ่อยตัวนี้ อ่าตัวมากก็คือเวลาเสียก็ปุ๊บเขาก็เรียกกับจอภาพเสียเลย อ่ามันติดกันแล้วฮะแผงมันติดกับ จอนี้เลยเนี่ย นะครับแผงนะติดกับจอเลย ชุดสแกน เอ็กซ์ วาย ตัวนี้นะฮะ นี่นะเป็นชุดๆมาเลยเนี่ย เสียคือเสียบ่อยเสียก็ก็เปลี่ยนเลย จอก็ตีเป็นจอเสียเลย ใส่แพรอ่ะเรามาดูนะครับอันนี้เป็น นี่เป็นขับหลอด แอล อี ดี นี่คือบอร์ด แหล่งจ่ายไฟนะครับแหล่งจ่ายไฟเสียเนี่ยสามารถซ่อมได้นะส่วนบอร์ดพวกนี้ถ้าเสียแล้วส่วนมากแล้วซ่อมไม่ได้ละเปลี่ยนอย่างเดียว อ่ะตอนนี้แล้วก็มาดูนะอ่านี่ก็เป็นไฟเข้ามาเนี่ย มันจะดูกาวร้อนกาวเย็นก่อน นะกาวร้อนกาวเย็นก่อน อ่าส่วนนี้ก็คือแล้วเส้นปะเนี่ย มันจะมีเส้นปะนะแหล่งจ่ายไฟ switching นะครับเส้นปะนี่ฟึบอ่า ส่วนนี้คือกาวร้อน อันนี้คือกาวเย็น อ่าส่วนที่เลี้ยง แล้วก็จะเลี้ยงไปเลี้ยงภาค บอร์ดส่วนหนึ่งก็ไปเลี้ยงบอร์ด control อีกส่วนหนึ่งก็แล้ว บอร์ดไปเลี้ยงขับหลอด แอล อี ดี นะครับก็จะมีไดโอดตัวนี้อยู่ อันนี้ไฟเข้ามานี่นะครับนะฟิวนะครับนะชุด low pass high pass อยู่นี่ low pass high pass ไดโอด bridge นะครับไดโอดสี่ตัว ที่ภาคอะไรครับ <coughs> ซีฟิลเตอร์ นะภาค switching ส่วนมากจะเป็น MOSFET นะครับ switching อยู่นี่ จะเป็นหม้อแปลง switching อ่า เอาตอนนี้เรามาดูนะครับอันนี้เป็นบอร์ด control นะฮะขยายเสียงนี่ ขยายเสียงนี่ลำโพง เอาเรามาเสียบปลั๊กลองดูเนาะ นะครับเราก็มาเสียบปลั๊กนะครับนะเปิดสวิตช์แล้ว นะเปิดสวิตช์แล้วนะครับสวิตช์ตัวนี้แหละนะฮะนี่คุณตั้งนะมิเตอร์ไว้ที่นะครับ หนึ่งพัน โวลต์นะครับ แต่เราพอวัดไฟคร่อมมานะไฟมันเข้ามาแล้วนะครับนะแต่มันไม่ออกมันไม่ออกทาง output ตัวนี้นะไม่ออกทางกาวร้อนตัวนี้ อยากจะวัดเทียบไฟนี่ฮะไฟห้าโวลต์เนี่ยเนี่ย ไฟห้าโวลต์นะฮะ ทีนี้เรามาดูวัดไฟดูก่อนนะครับว่าไฟมันออกมาหรือเปล่า ไฟไม่ออกมาจากกาวกาว นะ กาวเย็นฝั่งนี้นะครับ นี่คุณตั้ง หนึ่งพัน โวลต์นะครับนะสามร้อยโวลต์นะสามร้อยโวลต์นี่สองร้อย สามร้อยก็ประมาณขนาดนี้สามร้อยโวลต์นะครับ ไฟตกคอม อ่าตอนนี้ไฟเข้ามาแล้วผ่านฟิวส์นะครับผ่านไดโอด bridge สี่ตัว ไดโอดสี่ตัวได้ปุ๊บก็จะมีนะ นี่บวกลบเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวเราวัดคร่อมตรงไดโอดเลยนะครับไฟ ไฟสามร้อยมาไหม อ่าดูเข็มมิเตอร์จะขึ้นไม่ขึ้น อ่าตอนนี้เนี่ยเราจะใช้มิเตอร์นะครับวัดบวกลบนะครับเป็นไฟไฟ ดี ซี นะ ไฟมาหรือเปล่าอันนี้เราจะวัดนะครับ นี่ทำคนเดียวด้วยเนาะ วัดคร่อมนี่เลย อ่าเห็นไหมเนี่ย คร่อมนี่เลยนะฮะจุดนี้จุดนี้เลย สามร้อยโวลต์ปุ๊บ คร่อมตรงไดโอดแล้วปุ๊บนะ ไฟสามร้อยโวลต์นี่มา นะนะครับมาตัวนี้ ไฟมาสามร้อยโวลต์ตอนนี้เรามาวัดไฟนะฮะ กาวนะฮะ กาวเย็นนะตัวนี้แล้วก็เนี่ยกาวเย็นคืออยู่ตรงนี้ ใช้กาวใช่ไหมกาวเย็นตัวนี้ เสียบตรงนี้เลยแล้วก็ตั้งนะฮะห้าโวลต์ ตั้งสิบโวลต์ ดี ซี วัดตรงนี้ไฟออกไหม ห้าโวลต์ออกไหม สัมผัสตรงนี้นะฮะ ไฟไม่มา คือ switching มีปัญหาอยู่ switching ไฟไม่มาอยู่ ไฟไม่มาปุ๊บ มันไม่สั่งงานนี่ นี่เราก็มาดูบอร์ดนี้นะครับบอร์ดนี้ก็คือ บอร์ดนี้คุณเช็คเบื้องต้นแล้วนะครับก็คือแล้ว <coughs> จอภาพจอภาพมันเสียมันแตกกันเอง แต่บอร์ด supply ใช้ได้ บอร์ดตัวนู้นใช้ได้คือมันมีภาพมาปกติ มีภาพมาปกติเดี๋ยวคุณจะเปลี่ยนบอร์ดตัวนี้ เปลี่ยนสลับบอร์ดนะเอาบอร์ดตัวนี้ที่มีไฟมาใส่ตัวนี้ ดูซิว่าเครื่องมันทำงานไหม บอร์ดตัวนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวคุณจะลองบอร์ดตัวนี้นะครับลองเทียบไปดูเนาะ บอร์ดตัวนี้เดี๋ยว เอาไว้ก่อนอ่า supply มันเสียอยู่แต่ยังไม่ได้แกะดูว่ามันเป็นอะไรบ้าง ทำทีละชุดก่อนเนาะ อ่านะครับเรามาดูบอร์ดตัวนี้นะครับบอร์ดที่ ที่บอกเมื่อกี้นะครับที่จอภาพมันเสียอยู่นะฮะ อันนี้นะครับเหมือนบอร์ดเก่าตัวนี้นะครับบอร์ดที่ทดลองเมื่อกี้นะฮะครัวเขียนเลยแล้วเสีย บอร์ดเสียไว้ อ่าอ่าเรามาลองดูตัวนี้ก่อนนะฮะลองทีละส่วนก่อนนะครับทีนี้เวลาทดลองก็ต้องทดลองทีละชุดละชุดก่อน แต่ไม่งั้นมันจะงง อันนี้จอภาพมันเสียอยู่นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเสียบ เสียบปลั๊กนะครับอ่าบอร์ดเป็นบอร์ดเดียวกันเลยนะฮะ อ่าเสียบปลั๊ก อ่าเสียบปลั๊กปุ๊บ อ่าเสียบปลั๊กปุ๊บเราเปิดสวิตช์สิ กดสวิตช์ปุ๊บอ่าเราสังเกต backlight ตัวไหนตรงนี้นะฮะ backlight มาแล้วเนี่ย หน้าจอมาแล้วนะครับ ไฟคุณไม่ได้วัดยังไม่ได้วัดนะครับไฟยังไม่ได้วัดเนาะ นี่เรามาดูหน้าจอสิ นี่ มีสัญญาณมาแล้วนะครับ จอแตก นะครับจอภาพแตกอยู่ อันนี้ก็อะไรฮะ บอร์ดใช้ได้อยู่นะครับกดปิดเปิดได้นะฮะตัวนี้ ดู backlight นะครับ เนี่ย นะครับตอนนี้นะครูก็สลับบอร์ดนะครับแหล่งจ่ายไฟนะครับจาก บอร์ดนู้นนะครับ ที่ว่าจอมันเสียอยู่เนี่ย คือนี้ก็สลับบอร์ดไปแล้ว นะเอาบอร์ดจอมันเสียอยู่เนี่ยนะฮะเอามาใส่ตัวนี้ อ่านะครับต้องกดยับหน่อยนะติดแล้วนะครับไฟมาแล้ว อ่ามาดูหน้าจอที่มีป่ะอ่า มีภาพมีอะไรไหม มีแสงมานะสัญญาณเข้าแต่ไม่มีภาพอยู่อีกนะครับ มีแสงเข้าอ้อมีแสงมา แสง backlight มาแต่ไม่มีสัญญาณภาพมา ตัวนี้ไฟเข้ามาแล้วปิดเปิดได้ ก็แสดงว่าเป็นอย่างอื่นอีกนะครับแต่ไฟเสียแล้วเป็นอย่างอื่นอีก เป็นอย่างอื่นอีก ปิดเปิดได้ตัวนี้นะครับไม่มีไม่มีภาพหน้าจอแต่มีแสงมาแล้วนะ แสงมาแล้ว ลองมาเช็คตัวนี้สิ กดไม่ค่อยติดนะ เรามาเช็คภาคนี้นะครับ นะมีแสงหน้าจอมาแล้วตัวนี้นะฮะแสงหน้าจอนะ backlight ออกมาแล้ว มีแสงเรืองๆแล้ว แต่ไม่มีภาพขึ้นหน้าจอมีแสงมาแล้วนะครับนะ นี่คุณไม่เช็คไฟแล้วนะครับตัวนี้นะเราจะมาเช็คภาคนี้ อ่าตัวนู้นเสียด้วยหรือเปล่าเนี่ยเมื่อกี้เราก็กดมามันไม่มีสัญญาณขึ้นมาเนาะ เอาสลับบอร์ดมาดีกว่านะเราสลับบอร์ดบอร์ดมาใส่บอร์ดนี้ อ่าเหมือนเดิมไหม สลับบอร์ดเลย นะครับตอนนี้นะครูก็ได้สลับบอร์ดมาแล้วนะครับ อ่าหรือถ้าเรามีบอร์ดลองลองเลยนะครับจะได้หายสงสัยนะครับตอนนี้บอร์ดตัวนี้ ถอดจากบอร์ดนู้นมาแล้วเนี่ย อยู่นี่นะครับ เรามาลองเสียบดู เรามาเสียบปลั๊กดูนะครับ ปึ๊บ มากดสวิตช์ดูสิ สัญญาณ backlight ไอ แสงมาแล้วนะครับดูหน้าจอที่ปรากฏภาพไหม ปรากฏภาพหน้าจอไหม แสงมาแล้ว ก็ภาพหน้าจอก็ยังไม่ปรากฏเหมือนเดิม สัญญาณมาแล้วนะครับเปิดมาแล้ว แต่ไม่มีภาพหน้าจอแสงผล นะ อืมอ่านตัวไหนเนี่ยอาจจะเป็นตัวนี้ หาตัวนี้อีกชุดหนึ่งตัวดีๆมานะยังไม่ อันนี้ยังไม่น่าใช่นะครับตัวนี้ชุดสแกนน่าจะเป็นชุดนี้แหละ นะแล้วต้องหาบอร์ดตัวนี้มาอีกบอร์ดหนึ่งนะฮะนะสรุปแล้วนะฮะ หายสงสัยแล้วเอาบอร์ดที่มันดีมานะเพราะเมื่อกี้เราลองก็เมื่อกี้เราลองกดว่าเราลองกดหน้าจอมันก็ไม่มีภาพ ไม่มีโลโก้มาเนาะอ่าไม่มีโลโก้มา อาจจะเสียสองอันเลยก็ได้ตัวนี้เนี่ย อ่าแต่แหล่งจ่ายไฟมันเสียอันนึงอยู่แล้วล่ะ เดี๋ยวลองหาบอร์ดอย่างนี้มาอีกบอร์ดหนึ่งนะมาลองดูสิ จะได้ตัดปัญหาไป อ่านะครับตอนนี้นะครับครูก็ได้ลองหาบอร์ดตัวนี้แล้วครับบอร์ด control ตัวนี้แล้ว นะสองตัวเนี่ยนะครับนะที่ว่าสองตัวใส่ไปแล้ว ไฟมันแสงมันขึ้นหน้าจอแล้วแต่ไม่มีภาพนะครับ อันนี้ก็คือตัวนี้นะบอร์ดตัวนี้ก็คือ จอภาพมันแตกนะครับนะจอภาพมันแตก นะแหล่งจ่ายไฟใช้ได้หรือสลับกันแล้วนะครับตอนนี้ครูก็มาใส่ตัวนี้ละ สลับทีนี้สงสัยบอร์ดเนี่ยบอร์ด control สองตัวเนี่ยจริงหรือเปล่า สรุปแล้วไม่ใช่บอร์ด control ตัวนี้สองตัวเนี่ยไม่เป็นไรใช้ได้หมด ตัวนี้เสียนะครับชุด สแกน เอ็ก วาย นี้เสีย ครูก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับรุ่นเดียวกันเลยเนี่ย บอร์ดเดียวกันเลย Panasonic เหมือนกันโรงเรียนเดียวกันเนี่ยแล้วก็เอาลองบอร์ดตัวนี้นะฮะบอร์ดตัวบอร์ด control นี้สลับมาแล้ว นะครับเอาตัวนู้นมาใส่ตัวนี้ฮะใช้ได้ปกติ นะใช้ได้ปกตินะครับ อ่ะตัวนี้เรามาลองดูนี่ บอร์ดเดียวกันเลยนะครับเนี่ยนะมีสามเครื่องนะ สามเครื่องเครื่องหนึ่งเครื่องสองเครื่องสาม นี่นะฮะอ่าตัวนี้บอร์ดสลับเนี่ยบอร์ดสองบอร์ดตัวนี้ control สลับแล้ว อ่ามาใส่นี่ก็คือว่าใช้ได้ แล้วเรากดปุ๊บนะ ผมอ่านี่นะครับแสงมาแล้วนะครับอันนี้เรามาดูหน้าจอเนี่ย แสงมาแล้วนะครับบอร์ดตัวนี้ไม่เป็นไร หน้าจอเนี่ย มีสัญญาณมาแล้วนะสัญญาณตรงนี้มาแล้ว สัญญาณมาแล้วนะครับ แต่ตัวนี้นะครับสรุปแล้วก็ตัวตัวนี้นะฮะ ชุดสแกนตัวนี้นะฮะเสีย ไอ้ตัวนี้ก็นะฮะมีแสงมาแล้วนะครับแต่ไม่มีภาพขึ้นปรากฏหน้าจอ อ่าลองเสียบปลั๊กลองเปิดดู เดี๋ยวเสียบปลั๊กก่อน เวลาเราก็ต้องลองอย่างนี้นะฮะลอง โลโก้หน้าจอไม่แสดงผล อย่างนี้นะฮะมาแล้ว ปุ๊บมีแสงหน้าจอไฟสว่างแล้ว ไฟ แอล อี ดี ทีแล้ว แต่ไม่มีภาพหน้าจอเนี่ย ชุดสแกนนี่เสีย ก็สรุปนะฮะ ตัวนี้เสีย แป๊บหนึ่งรอก่อนรอก่อนรอก่อน นะครับนักศึกษาก็สรุปแล้วนะครับหน้าจอภาพนะครับ หน้าจอภาพเสียสองจอเลย จอนู้นใช้ได้ปกติ บอร์ดที่ไม่เสียนะฮะบอร์ด control ไม่เสียสามบอร์ดเลยสองบอร์ดเลยส่วนบอร์ด switching พังหนึ่งบอร์ด ไอจอนี้คือจอแตก จอแตกที่ทดลองให้ดู ส่วนนี้ก็คือละชุดสแกนตัวนี้เสีย ก็คือเราเราเปลี่ยนไม่ได้นะมันจะมันจะติดกับจอเลยเนี่ยตัวนี้นะฮะมาเปลี่ยนไม่ได้ ก็เรียกว่าจอภาพเสียไปเลย ตัวนี้ สแกนที่อยู่นี่ เปลี่ยนไม่ได้ส่วนตัวนี้ ก็อยู่ส่วนนี้นะครับ บอร์ดเดียวกันเป๊ะนะฮะ ก็ได้ตัดความสงสัยไปเลย แต่บางคนก็ซื้อบอร์ด control มาเงี้ยมันไม่ใช่ตัวจอเสียเนี่ย ชุดสแกนตัวนี้เสียนะครับ เราก็ตีแล้วว่าจอเสีย นะ อ่ะเอาวันนี้นักศึกษาเอาไว้แค่นี้นะครับนักศึกษาคงได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับเกี่ยวกับการซ่อมนะครับ จอ แอล อี ดี นะอ่ามันมีปัจจัยหลายอย่างนะครับบางทีนะถ้าเรามีมีอะไรลองในงม เรางมมันเสียเวลาเยอะนะฮะแต่อย่างนี้เราก็ตัดปัญหาไป นะครับ อ้าววันนี้ไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ